แซนวิชค่ะ ตัวนี้ไส้ฮอทดอกนะคะ ชีสแล้วก็ไหนล่ะ หมูหยอง หมูหยองนะคะ คือไปซื้อแซนวิช นะคะสองชิ้นนะคะ อยู่ที่เซเว่นอยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะ จะมีเซเว่นอยู่2สาขา แต่จะไม่ใช่สาขาที่ติดกับอุทยาน จะเป็นถัดไปอีกนิดนึง เยื้องๆกันค่ะ น้องเขาบอกว่ามันไม่ไหม้ค่ะ ทานได้พี่ ก็พอจะเดินออกจากเซเว่นบอกว่าน้องแซนวิชพี่มันไหม้หรือเปล่านี่ น้องก็บอกว่าทานได้ทานได้นะคะ ให้ดูเลยค่ะ ทานได้ค่ะพี่ ปกติมันก็เป็นแบบนี้ ก็โอเคนะคะ หลังจากที่มาทานก็พยายามแงะนะคะ <laughs> ก็จะกินได้เพียงแค่บางส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้กินได้ค่ะ ส่วนนี้กินได้ แต่ส่วนที่แกะออกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กินไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครกินได้มากินให้ดูหน่อยนะคะมะเร็งนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะเรียกร้องค่าเสียหายกับเซเว่นอะไรหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าก็รู้ว่าถ้าของพนักงานทำของเสียหายแบบเนี้ย พนักงานจะต้องได้จ่ายเงิน ก็อยากให้น้องเขารับผิดชอบหน่อย เพราะว่าเราก็เป็นผู้บริโภค เราซื้อไปเราก็อยากได้ของดีๆ ในเมื่อน้องทำผิดก็อยากให้น้องรับผิดชอบหน่อย พอเราท้วงติงไปน้องก็บอกว่ามันทานได้ ปกติก็เป็นแบบนี้ ซึ่ง <laughs> ก็พยายามทานอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคน โลกสวยนะคะ เชื่อน้องเขาว่าทานได้ค่ะ